สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะพาทำมะยมเชื่อมนะคะ บ้านไหนมีมะยมเยอะนะคะ ต้องจัดเลยนะคะ เมนูนี้นะคะทำไว้ทานเองนะ หรือใครจะนำสูตรนี้ไปทำขายก็ได้นะคะ อร่อยนะ และสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมพร้อมๆกันเลยนะคะ ส่วนผสมแรกอันนี้เป็นมะยมนะคะอ่ะมะยมสองกิโลนะคะนำไปแช่แข็งนะคะแม่โอจะไม่คลึงนะแม่โอจะนำไปแช่แข็งนะคะพอแช่จนแข็งแล้วเราพักให้น้ำแข็งที่เกาะอยู่กับมะยมนะคะให้ละลายก่อนนะเราจะได้มะยมที่นิ่มแบบนี้นะคะอ่ะแล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้เป็นเกลือนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใส่ลงไปนะคะแล้วก็แม่โอจะเติมน้ำปูนใสนะคะเติมให้ท่วมมะยมนะน้ำปูนใสวิธีทำก็ง่ายนะคะปูนกินหมากนะร้อยกรัมแล้วก็น้ำเปล่านะคะยี่สิบลิตรนะคนให้ละลายแล้วรอตกตะกอนนะคะนำน้ำใสๆนะนำน้ำใสๆมาใช้นะคะอ่าแล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยใส่น้ำปูนใสใส่เกลือคนให้เกลือละลายแล้วเราจะแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะแช่ไว้หนึ่งคืนเลยนะอ่ะพอแช่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะหนึ่งพอหนึ่งคืนเสร็จหน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะเขาก็จะคายความเปรี้ยวออกมานะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปเชื่อมเลยนะคะแม่โอก็จะเอาแต่มะยมออกมานะอ่ะช้อนเอาแต่มะยมออกมานะใส่ในภาชนะที่เราจะนำไปตั้งไฟนะคะแล้วใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะหนึ่งกิโลนะคะใส่ไปเลยนะคะมะยมสองโลนะคะน้ำตาลทรายขาวหนึ่งกิโลนะคะแล้วก็เติมน้ำเปล่าให้ท่วมมะยมนะต้องให้ท่วมมะยมนะคะเวลาเชื่อมมันจะได้อ่าทั่วถึงนะคะอ่าและทีนี้ก่อนจะนำไปตั้งไฟนะคะเราก็คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะพอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะเรานำมาตั้งไฟนะคะใช้ไฟกลางนะคะอ่าตั้งไปเลยสามสิบนาทีนะคะไม่ต้องคนนะต้มไปเลยนะจนสามสิบนาทีได้ลักษณะแบบนี้นะคะก็ตักน้ำออกนะคะตักน้ำที่เนี่ยแบบนี้นะคะน้ำเปรี้ยวๆนะมันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะเราก็ตักออกก่อนนะคะในระหว่างที่ตักเราก็ช้อนฟองออกไปด้วยนะคะจนให้เหลือประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วก็เพิ่มน้ำตาลลงไปนะคะครึ่งกิโลนะคะอ่ะตอนนี้พอถึงขั้นตอนนี้แล้วนะเราจะเชื่อมด้วยไฟอ่อนนะคะสามสิบนาทีเนาะเชื่อมด้วยไฟอ่อนนะคะคนเป็นระยะนะอ่ะก็แบบนี้ก็คนเป็นระยะแบบนี้เรื่อยๆนะคะไม่ต้องคนแรงนะคะหาคนปาดไปปาดมาแค่นี้แหละนะคะแล้วก็สามสิบนาทีนะไฟอ่อนนะคะย้ำนะคะไฟอ่อนนะเพื่อจะให้เขาสีแดงสวยนะคะนี่ก็แบบนี้แหละนะพักทิ้งไว้เลยนะคะแต่ต้องคอยคนหน่อยนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นน้ำตาลเยอะนะเดี๋ยวมันจะไหม้หม้ออ่าพอ ครบนะพอใกล้ครบนี่เราก็เนี่ยเวลาคนก็ปาดแบบนี้นะคะปาดเบาๆไม่ต้องปาดแรงนะคะเพื่ออ่ามะยมของเราจะได้ไม่เละนะเขาจะได้เป็นเม็ดสวยนะคะช่วงนี้นะอ่าพอครบเวลาสามสิบนาทีเราจะได้มะยมแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะสีเขาก็จะแดงมาตามธรรมชาตินะคะอ่าและทีนี้เราก็จะ เทมะยมนะเทออกจากน้ำเชื่อมนะพักให้สะเด็ดน้ำเชื่อมนะหรือใครจะใส่ แบบว่าตะแกรงตาถี่นะแล้วก็ไปตากแดดก็ได้นะคะแบบนั้นก็ได้นะอ่ะโอเคงั้นแม่โอจบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ